สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงรายเดือนนะคะ เดือนตุลาคมของเพื่อนๆชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักทายกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด แอท หนึ่งสามหนึ่ง พี พี อาร์ พี แอล นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดไม่กำหนดแล้วแต่ร่วมทำบุญนะคะ มีให้เลือกสองแบบ แบบที่หนึ่งอัดคลิปตอบคำถามนะคะ ก็ทิ้งคำถามไว้ได้เลย เราจะเปิดเป็นไพ่พื้นดวง สิบ ใบ การงานการเงิน สิบ ใบ ความรักความสัมพันธ์ สิบ ใบนะคะ แล้วก็ตอบคำถามของคุณนะคะ จะถามกี่ข้อกี่คำถามก็ได้ แต่ว่าขอให้ถามในครั้งเดียวคราวเดียวนะคะ ได้คลิปตอบกลับภายในวันนั้นเลยนะคะ แล้วก็อีกแบบนึงแบบคอคุย สามสิบ นาทีนะคะ อันนี้จะไม่เห็นหน้าไพ่เนาะ แล้วก็เอ่อจะต้องนัดคิวนะคะ อาจจะได้คิวประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ โอเค ขอดูเรื่องราวทั่วไปของเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ วันที่เดือนเกิดดูได้ในช่อง description box หรือว่าปกคลิปหรือว่าชื่อคลิปได้เลยนะคะ ใบที่หนึ่ง แปดเหรียญ ใบที่สอง Four of Cups นะคะ ใบที่สาม Queen of Swords นะคะ ใบที่สี่ Page of Swords นะคะ ใบที่ห้า Ace of Cups นะคะ ใบที่หก Six of Cups นะคะ ใบที่เจ็ด Six of Cups เมื่อกี้ Six of Swords นะคะ Six of Cups แล้วก็ Four of Swords นะคะ ใบที่เก้า Justice นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Ten of Wands นะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ พื้นเจ้าชะตาในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ คุณขยันมากๆเลยเนาะ ขยันทำงาน ขยันหาเงิน มีรายได้จากหลายช่องทางนะคะ อาจจะเป็นรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ใบที่สองค่ะ อุปสรรคในช่วงเดือนนี้นะคะ เหมือนจะมีคนมาเสนอข้อเสนอบางอย่างให้กับชาวราศีมังกร แต่ชาวราศีมังกรไม่อยากรับนะคะ มีการเมินข้อเสนอนั้นนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกรำคาญคนที่เอามายื่นให้ก็ได้นะคะ ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ชาวมังกรคาดหวังเป็นเรื่องของการงานนะคะ ได้ไพ่ราชินีถือไม้เนาะ คุณน่าจะคาดหวังในเรื่องของการประสบความสำเร็จเรื่องของการงาน หรือว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังอยู่นะคะ ใบที่สี่คู่ครองหรือคนในความสัมพันธ์ คนที่เข้ามาดูนะ ชาวราศีมังกรน่าจะมีคู่ครองเป็นเด็กนะคะ อายุน้อยกว่า แล้วเขาค่อนข้างดูเป็นเด็กดื้อ ไม่ค่อยฟังคุณสักเท่าไหร่เลยนะคะเอ่อหรือถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือนิสัยอาจจะเหมือนเด็กก็ได้นะคะ ใบที่ห้าค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ไพ่ Ace of Cups นะคะ ชาวราศีมังกรค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตเนาะ บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ได้นะคะ บางคนมีการตั้งครรภ์นะคะ รู้ว่ามีน้องอะไรแบบนี้ก็ได้ ใบที่หกนะคะ ในอนาคตนะคะ ได้ไพ่หกดาบ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้นะคะ มีการออกจากบางที่เพื่อมุ่งเข้าสู่ที่อื่นนะคะ แต่ว่าปัญหาหรือความลำบากใจมันยังตามคุณไปอยู่นะ ใบที่เจ็ดค่ะ บุคลิกภาพเดือนนี้ ยืนยันว่า in love กับเด็กจริงๆนะคะ อายุต่างกันหรือเป็นคนในอดีตที่วนเวียนกลับเข้ามาหากันอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของคนรักก็ได้นะคะ ใบที่แปดค่ะ คนรอบข้าง support อะไรคุณไหม ไม่ได้ support เลย เอาปัญหามาให้ด้วย แล้วตัวคุณเองอยากจะหยุดอยากจะพักก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ลองหาเวลาพักผ่อนดูนะ ใบที่เก้าค่ะ สิ่งที่ซ่อนในใจชาวมังกรนะคะ ได้ไพ่ Justice ชาวมังกรน่าจะอยากได้ความยุติธรรมในบางเรื่อง บางคนที่เป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่นะคะ ก็อาจจะแบบว่าได้รับความยุติธรรมก็ได้ คุณอาจจะชนะคดีนะคะใบสุดท้ายค่ะ ภาพรวมโดยสรุปนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ได้ไพ่สิบไม้ คุณงานหนักมากๆเลยนะคะ ต้องแบกรับภาระงานนะคะ คือทำงานเป็นทีมแต่เหมือนตัวคุณเอง อาจจะเหนื่อยอยู่คนเดียวก็ได้นะ ชาวมังกรนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการงานการเงินกันค่ะเรามาดูการงานการเงินของเพื่อนๆชาวราศีมังกรกันนะคะ วันที่เดือนเกิดดูได้จากช่อง description box ชื่อคลิปปกคลิปได้เลยนะคะ ขอดูเรื่องราวในอดีตถึงปัจจุบันนะคะ ห้าใบนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ now นะคะ ไฟเขียวเลย ใบที่สอง Seven of Wands นะคะ ใบที่สาม Three of Swords นะคะใบที่สี่ Eight of Cups นะคะ ใบที่ห้า Queen of Cups นะคะ ใบที่หกในเดือนตุลาคมนะคะ Blessing นะคะ Chariot นะคะ Knight of Pentacles นะคะ Ten of Pentacles นะคะ และใบสุดท้ายค่ะ King of Pentacles นะคะ ชาวราศีมังกรมองว่าในอดีตนะคะ ได้ไพ่ Now Seven of Wands แล้วก็ Three of Swords นะคะ ชาวราศีมังกรในอดีตเนี่ย คุณมีปัญหามีอุปสรรคบางอย่างในที่ทำงานเกิดขึ้น แต่ถามว่าคุณฝ่าฟันไปได้ไหม คุณฝ่าฟันไปได้ แล้วก็เหมือนข้ามผ่านไปแล้ว ปัญหานั้นอาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่สาม มือที่สาม การขโมยผลประโยชน์ทางงาน หรือว่าคำพูดที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ แต่คุณเอาชนะมันได้นะ ต่อมาในปัจจุบันนะคะ ยังยืนยันคำเดิมค่ะ ชาวมังกรน่าจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ เกณฑ์ค่อนข้างชัดมากๆเลยได้ไพ่แปดถ้วยคู่กับราชินีถือถ้วยนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเปลี่ยนจะต้องย้ายค่ะ บางคนมีคำสั่งย้ายด่วนต้องไปทั้งๆที่ใจยังรักยังอาวรณ์อยู่กับที่เดิมอยู่นะคะ แล้วก็คุณน่ะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงคอย support คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ต่อมาค่ะมาดูในเดือนตุลาคมนะคะ ได้ไพ่ blessing นะคะ ชาวมังกรน่าจะมีคนโอบกอด มีคนจับมือ มีคนอวยพร ถ้าคุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการงานหรือการเงินท่านรับรู้และท่านอวยพรคุณอยู่ คุณได้เดินทางค่ะ เกณฑ์การย้ายชัดมากยืนยันอีกรอบนึงนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะต้องเปลี่ยนงานย้ายงานไปในที่ไกลๆกว่าเดิมนะคะ ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ การเงินก็มาดีมากๆเลย อัศวินถือเหรียญสิบเหรียญแล้วก็ราชาถือเหรียญนะคะ เดือนตุลาคมนี้ชาวมังกรการเงินเด่นมากนะคะ มีเงินเข้ามานะคะ ร่ำรวยเงินทองแน่นอนค่ะ พิมพ์สาธุเพื่อรับพลังงานการเงินได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์กันค่ะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ วันที่เดือนเกิดดูได้จากปกคลิปได้เลยนะคะ โอเค ในอดีต สามใบนะคะ Two of Cups Eight of Swords นะคะ Seven of Coins นะคะ Nine of Swords นะคะ Three of Swords นะคะ ในเดือนตุลาคมค่ะ Strength Four of Four of Coins นะคะ Hangman Four of Cups นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Ten of Cups นะคะ ชาวมังกรในอดีตนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณเจอคู่แท้ของคุณแล้วนะคะ สองถ้วยนะ แต่ว่ามันเหมือนมันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นล้อมรอบตัวคุณไปหมด คุณไม่กล้าทำอะไรเลย คุณได้แต่คิดพิจารณาอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะคะ ในอดีตนะ ส่วนในปัจจุบันนะคะ มันมีเรื่องราวของคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ ขึ้นทั้งเก้าดาบแล้วก็สามดาบเลย ระวังบุคคลที่สามมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หรือถ้าไม่ใช่คนก็อาจจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของปัญหาครอบครัวอะไรแบบนี้เข้ามาก็ได้ ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจ ตอนนี้ชาวมังกรเองน่าจะคิดหนักพอสมควรนะคะ ในเดือนตุลาคมค่ะ ได้ไพ่ Strength นะคะ คนรักของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง เขาจะค่อนข้างยอมคุณนะคะ ค่อนข้างแบบว่าเอาใจมากๆเลยนะคะ ได้ไพ่ Four of Coins นะคะ มีการหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ถามว่า move on ไหม ยังไม่ move on นะคะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ถึงแม้มันจะมีความเครียด มีความกดดันก็ตามนะคะ เวลาคุณเสนออะไรไปให้เขา เขาอาจจะไม่ค่อยอยากรับก็ได้ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองเจ็บปวดผิดหวังเสียใจนะคะ บางทีตัวมังกรเองหวังดี อยากจะให้สิ่งดีๆกับคนรัก แต่เขาไม่รับอะ พอเขาไม่รับเสร็จคุณก็เลยเอามาน้อยใจเอง คิดมากเองนะคะ สิบดาบเลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ รักตัวเองเยอะๆ กลับมารักตัวเอง กลับมามีพลังบวกกับตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่สุขภาพแล้วก็ไพ่แนะนำกันค่ะ ขอดูไพ่สุขภาพของเพื่อนๆชาวราศีมังกรหนึ่งใบนะคะ ได้ไพ่ Le Pape นะคะ Le Pape ก็คือ Hierophant นะคะ ระวังเรื่องของช่วงช่องท้องนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรแบบนี้นะคะ โอเค อ่ะ ขอดูไพ่ทำดีสมหวังค่ะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม สามใบของชาวมังกรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดทีเดียวนะคะ ขอสามใบนะคะ ปิดไว้ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ขอไพ่นางฟ้าหนึ่งใบค่ะ ให้ชาวมังกร โอเค อ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ทำดีสมหวังกันเลยนะคะ สามใบนะคะ ใบที่หนึ่งได้ใบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่ามีใครบางคนในนี้เคยทำแท้งหรือเคยแท้งลูกไปหรือเปล่านะคะ เอ่อ ถ้าคนที่เคยทำแท้งนะคะ เขายังตามคุณอยู่นะคะ เขาตามคุณอยู่นะ แล้วก็อาจจะรอคอยวันที่คุณต้องชดใช้กรรมเนาะ พยายามทำบุญแล้วก็คิดถึงเขาละกันนะคะ มันอาจจะช่วยได้ไม่มากแต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำแล้วนะคะ ส่วนคนที่ลูกอาจจะหลุดไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ทำบุญให้เขาเหมือนกันนะคะ ทำบุญเยอะๆนะคะ เดือนนี้นะ ไพ่ดอกบัวขึ้นมาเลยนะคะ ทำบุญเยอะๆ เพราะว่าชีวิตคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากบัวตูมกลายเป็นบัวบานนะคะ มันกำลังจะดีขึ้น แล้วก็ได้ไพ่ใบนี้ อ่า ยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะ สำหรับชาวราศีมังกร มีเกณฑ์ตั้งครรภ์จริงๆนะคะ เดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ ยังไงก็พยายามนะคะ ทำบุญให้คนเก่าๆที่อาจจะหลุดไปแท้งไปเนาะ แล้วก็ เอ่อ ตั้งจิตนะ อาจจะขอให้ เรารู้สึกได้ว่าขอให้น้องที่เคยหลุดไปอะกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง ลองตั้งจิตอธิษฐานดูนะคะ แล้วเขาจะกลับมานะคะ มาดูไพ่นางฟ้านะคะ opportunity ค่ะ สวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เปิดโอกาสให้กับคุณแล้วนะคะ ขออะไรอยากได้อะไรนะคะ ขอกับท่านดูนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ชาวมังกรนะคะ ก็มีพลังบวกเยอะๆ เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ แอบประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เราได้จัดทำไพ่บอกได้ไหมในใจเธอนะคะ เนาะ ประมาณนี้เป็นข้อความค่ะ ข้อความน่ารักน่ารักนะคะ สนใจทักทายกันเข้ามาได้เลยสำหรับละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีทั้งหมด สี่สิบ ใบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ช่องทางการติดต่อไว้ที่ description box นะคะ วันนี้ไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ